สวัสดีครับ ว.เจริญแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้วันที่หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็ แนะนำรถที่อยู่ในร้านนะครับ คูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด สองคันนะครับคันนี้คันหนึ่ง สองแสนสามหมื่น บาท ดี ไอ ตามสภาพนะครับเครื่องดี เช็คระบบปรับสภาพ สองแสนห้าหมื่น นะครับคันนี้ เปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คืนไฟเก็บสีให้เรียบร้อยนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะครับคันนี้ เก็บสี อ่าเก็บระบบเช็คระบบให้เรียบร้อยนะครับไม่มีรั่วมีซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวหลังคาใหม่เบาะใหม่นะครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้สี่เส้นราคา สองแสนเก้าหมื่น บาทนะครับคันนี้ สวยๆเลยอุปกรณ์สองชิ้นนะครับไปดันผ่านทวนนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด เครื่องยนต์สี่สูบนะครับเกียร์แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะถอยหลังอืด คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สองแสน สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับพร้อมใช้นะครับคันนี้ บวกเก็บสีให้ทั้งคันนะครับสองสี่อ่า สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับคันนี้ คันนี้คูโบต้าแออ่าคันนี้ไม่ใช่คูโบต้าคันนี้อีสกินะครับ เอ็น ที ห้าสี่ศูนย์นะครับคันนี้เก็บสภาพพร้อมใช้นะครับ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับ เก็บสีคานล่างให้นะครับยางดีสี่เส้นสภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูโบต้า เอ็ม ห้าพัน เอส ยู นะครับแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลัง ใบดันผานหกนะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เช็ครั่วเช็คซึมให้นะครับ ยางหลัง เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับยางหน้าอยู่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทนใช้ได้นานนะครับ รุ่นนี้อึดทนนะครับรุ่นนี้เครื่องยนต์สี่สูบแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังถอยหลังอืดเหมือนกันนะครับ คันนี้เป็นคูโบต้าไม่ใช่คูโบต้า คูโบต้าตลอดขอโทษทีคันนี้ฟอร์ดครับฟอร์ด หกพันหกร้อย นะครับตัวนี้ตัวเต็มนะครับเสื้อลาย เครื่องเกียร์ดีนะครับ คันนี้ราคาเบาๆนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับอุปกรณ์ใบดานผ่านสามนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับ เดี๋ยวไปชมรถฝั่งนู้นสักนิดหนึ่งนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงแล้วก็มีนะครับพวกโรตารี่นะครับ ราคาถูกเป็นพิเศษนะครับ โรตารี่ผ่านพวนผ่านขุดมันผ่านเพื่อลกยกล่องนะครับ วันนี้ก็มีจัดส่ง ยันมา อี เอฟ สามห้า ที แอล เอ็กซ์ นะครับไป จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับลูกค้าโอน จองมาไม่ได้ดูรถนะครับ ขอบคุณเสียหนุ่มนะครับ ติดต่องานรถขนส่งได้นะครับเสียหนุ่มใจดีนะครับวันนี้มาเอง คันนี้ไคโอตินะครับ สองแสนสี่หมื่น บาทนะครับ เช็ครั่วเช็คซึมให้นะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ สวยๆนะครับ สวยเดิมๆ สองแสนสี่ ห้าสิบแรงนะครับตัวนี้ คูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด คันนี้ รถจดปีหกหนึ่งนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เปลี่ยนยางหลังยางดีสีเปลี่ยนให้เปลี่ยนยางสี่เส้นเลยนะครับ เช็ค เปลี่ยนถ่ายของเหลวพร้อมใช้นะครับ อันนี้ลูกค้าสั่งจองไว้เก็บสภาพ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด ดี ไอ นะครับ สำหรับลูกค้า ที่อยู่อุทัยนะครับ สั่งจองกลางอากาศมาผม เก็บสภาพให้ ใกล้จะประกอบได้แล้วนะครับ คันนี้ขายได้นะครับ สองหนึ่งสี่ศูนย์ คูโบต้า ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ แสนเจ็ดหมื่น บาทนะครับ ก็จะมี ข้างในคันนี้ยังว่างอยู่นะครับ แอล สามสี่ศูนย์แปด หนึ่งคัน คันนี้ติดขับได้นะครับ เครื่องดีนะครับ รถเกี่ยว สี่หมื่นห้าพัน นะครับคันนี้ รถไถแชมป์นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ เครื่องติดสตาร์ทติดง่ายนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อืม แต่เครื่องหลวม ครับ ติดได้ขับได้นะครับ ไฮดรอลิกปกติเครื่องสตาร์ทติดง่าย ระบบหางปกติ four wheel ใช้งานได้นะครับ คันนี้ ห้าสิบเก้า แรงนะครับ สนใจดูรถทดลองขับได้ที่ร้านนะครับ ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ฝากเบอร์โทรอีกที ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ว.เจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานี กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ